ตัวตั้งอยู่ ผมก็ลากไปเลย พอลากปุ๊บไอ้แนนฮานอยพี่ใหญ่งูงูงูเฮ้ยผมก็ สะดุ้งใหญ่เลยซอยเท้าใหญ่ ไม่รู้ว่าเป็นงูอะไรไงนี่เรื่องจริงนะ
อ่าครับครับ
เพราะว่าเราก็ต้องตกใจไปก่อนดิโอ้โหกูนึกถึงพระเลยโอ้โหหลวงพ่อ รอดมาได้แล้ว ปรากฏว่ามันเป็นงูเหลือมนะครับเป็นลูกงูเหลือมตัวสักหัวแม่โป้งเนี่ยแล้วก็ยาวประมาณนี้
ครับ
หลวงพ่อยืนอยู่ข้างหลัง ผมก็พยายามจะเขี่ยเพื่อช่วยหลวงพ่อที่มาช้าเนี่ยเพราะว่าจะเขี่ยงูไง
เคลียร์ใครฮะ เอาเลย
ไม่ได้เขี่ยหลวงพ่อ จะบ้าไง <laughs> ไปเขี่ยเจ้าวาด เจ้าวาดเตะตายห่า พยายามจะเขี่ยเจ้าวาดเอ้ยพยายามจะเขี่ยงูออกไปเพื่อช่วยหลวงพ่อ หลวงพ่อผมเขี่ยอยู่นานนะเพราะงูมันรัดแน่นมาก มันก็ไม่สามารถที่จะ ทำได้ง่ายๆ หลวงพ่อบอกโยม สงสัยมันอยากตายแล้วล่ะทุบแม่งเลย <laughs> นี่คือเรื่องจริง หลวงพ่อวัดบางรักใหญ่ แทนที่จะมีเมตตาต่อสัตว์ร่วมโลก เราก็บอกหลวงพ่อเดี๋ยวปล่อยเดี๋ยวผมเคลียร์เอง หลวงพ่อบอกสงสัยมันอยากตายทุบแม่งเลยโยม <laughs> นี่คือเรื่องจริง นี่คือเรื่องจริงที่มันเกิดขึ้นนะครับ
จบแล้วใช่ไหมฮะ
ผมใจหายผมรอดดิผมนึกว่าผมจะไม่ได้รับใช้คุณเลยนะเนี่ยโอ้โห
จบแล้วใช่ไหมเนี่ย
จบแล้วดิอันนี้ไม่ใช่เรื่องตลกนะมันเล่าให้ฟังไงว่าผมทุ่มเทกับคณะ
อ๋อ อ๋อครับครับ
หลวงพ่อไม่ได้ใจบาปทีนี้หลวงพ่อเขากลัว
เออ
เดี๋ยวงูไปกัดคนมีอันตรายก็ฆ่าให้มันตายซะ ยังไงชีวิตคนก็ดีกว่าชีวิตงู
บ้าบอกเข้าใจ
คุณพูดถึงงูเลยผมก็นึกถึงสัตว์อีกตัวหนึ่ง
อะไรฮะ
ขังคาว
ค้างคาว
ขังคาว
ครับ
แม่ลูกอ่อน
ค้างคาวแม่ลูกอ่อน
มีลูกสองตัว
อ่าฮะ
ครับคุณรู้ไหมว่าขังคาวเนี่ย มันกินอะไร
ค้างคาว
เออ
ค้างคาวกินกล้วย
ขังคาวกินกล้วยเต็งเต็งไอ้ที่เด้งจะไหนบ้า ขังคาวมันกินเลือด
กินเลือดกินเลือด
ขังคาวกินกล้วยมันเพลง
ครับผม
ขังคาวกินเลือด เป็นมีลูกอ่อนสองตัว
ลูกอ่อนสองตัว
มันก็ต้องไปหาเลือดให้ลูกมัน
ถูกต้อง
ทีนี้ลูกก็สงสารแม่ไง
ครับผม
บินไปหาเลือดให้ลูกกินตลอดเลยลูกเป็น ขังคาวที่กตัญญู
ใช่
อยากจะไปหาเลือดบ้าง
ครับผม
จึงถามแม่บอกว่าแม่ วันนี้แม่ไม่ต้องไปหาเลือดละเดี๋ยวลูกจะโชว์ฝีมือ ไปหาเลือดมาให้แม่กินบ้าง
อ๋อหอเป็น
สองตัวมัน
สุดยอด
บินออกไปเลยจากรัง
อ่า
4 ชั่วโมงกว่ากลับมา
เป็นยังไง
ปากเปล่าไม่มีเลือดติดปากมาเลย
ไม่มีสักหยดเลย
แม่บอกว่ามึงไปหาเลือดยังไงเนี่ย4 ชั่วโมงกว่ายังหาเลือดไม่ได้
เออ
แม่บอกมึงรออยู่นี่ เดี๋ยวกูจะไปหาให้ดู
แม่ออกไปหาเองเลย
บินออกจากรังไปไม่ถึง3 นาทีแม่กลับมาเลือดเต็มปากเลย
ได้เลือดแน่ๆ
ลูกบอกว่าอุ้ยแม่ ไปไวจังได้เลือดมาเต็มปากเลย
เออ
ไปหายังไงอะแม่บอกว่ามึงเห็นต้นไม้ต้นนั้นไหมลูกเห็นแม่
อ่ะ
เออกูไม่เห็น ชนเขาเต็มปากก็เลือดกบปากมาเลย
พี่พูดถึงค้างคาวเนี่ย
ครับผม
ผมนึกถึงนกตัวหนึ่งที่บ้านผม
นก
นก
ดีดีดีเป็นไง
เป็นนกขุนทองที่พูดได้
เฮ้ยเอ้ยนกขุนทองฉลาด
ข้างบ้านผมเลี้ยงเอาไว้เลี้ยงตั้งแต่ตัวเล็กๆเลยบอส
ครับผม
ยันตัวใหญ่ปล่อยเดินในบ้านได้เลย
โอ้แสดงว่าเชื่องกันดิ
ข้างบ้านใครเดินผ่านมาก็ถามว่าชื่ออะไรชื่อขุนทองพูดได้หมด
พูดได้หมดเลยเบิ้ลนกขุนทองมันพูดเก่ง
เอาเชื่องพูดเก่งแล้วทีนี้น่ะไอ้บ้านที่ติดกันน่ะ มันเลี้ยงเป็ด
ข้างบ้านเลยเหรอ
ข้างบ้านเลี้ยงเป็ดเป็นเล้าเป็ดเล้าใหญ่เลย
อ๋อ ครับผม
แล้วทีนี้ ไอ้นกขุนทองน่ะนิสัยไม่ดี
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้อยากไปไล่ปี้เป็ดเขา
นกขุนทองไปไล่ปี้เป็ด
ไปไล่ปี้เป็ด
เออ
แล้วทีนี้ ไอ้บ้านที่ขายเล้าเป็ดอ่ะ มันก็ไข่มาขายไม่ได้
เขาเลี้ยงเป็ดเพื่อว่าจะเอาไข่ไปขาย
ถูกต้อง
พอนกขุนทองไปปี้เป็ดเขา
ใช่
ไข่ออกมาขายไม่ได้
ขายไม่ได้
เอาแล้วทำไงอย่างเงี้ย
เจ้าของบ้านเล้าเป็ดทนไม่ไหว
ไปต่อว่าอ่ะ
ไปต่อว่าเลย
อ๋อ
บอกว่านกของเธอเนี่ยมันมาไล่ปีเป็ดฉัน
ครับผม
เราก็ยอมรับไปเลยว่าขอโทษจริงๆเดี๋ยวถ้ามีคราวหน้าอีกเดี๋ยวจะตักเตือนเอง มันก็เลยเข้าไปคุยกับนกมัน
มันเป็นไง
นั่งอยู่ในกรงร้องเพลงสบายใจนก เข้าไปบอกว่าเดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้มึงไปไล่ปี้เป็ดกูอีกกูจะจับมึงโกนหัว
อ๋อต่อว่ามันใช่ไหม
โกนหัวให้ล้านเลย
เอางั้นเลยเหรอ
พรุ่งนี้เอาอีกแล้ว
เอาอีกเหรอ
ไปไล่ปี้เป็ดเขาอีก
โอ้โห แล้วเจ้าของนกทำไงอ่ะ
เจ้าของนกทนไม่ไหว
ทนไม่ไหว
มึงมานี่เลย โกนหัวเลยพี่
จับโกนหัวล้านเลยเหรอ
หัวล้านเลย
โอ้โห หมดเลยทีนี้ไม่มีขนแล้วเนี่ย
หัวล้านไม่พอ ใส่กองเล็กไปแขวนหน้าบ้านประจานเลย
โอ้โหน่าอับอาย
พรุ่งนี้เช้า
ตอนเช้าเป็นไง
เจ้าของบ้านไหนที่เลี้ยงนกอ่ะเพิ่งทำบ้านใหม่ทำบุญบ้านเลย
อ๋อทำบุญบ้าน
ทำบุญบ้าน
ก็ต้องเชิญพระมาเลย
ให้ลูกน้องขับรถตู้ไปรับพระมา
ครับผม
พอรถตู้จอดหน้าบ้านพระเดินลง นกทักคำแรกเลย
ทักว่า
ไอ้พวกปีเป็ดมาเข้ากรง
มันเห็นพระหัวเหน่ง
มันเห็นหัวล้านเหมือนมันคิดว่าพระปีเป็ดเหมือนมัน
โอเคผ่านผ่านผ่าน
เอา
โอเคโอเคครับบอส
ผ่านผ่าน น้องไอซ์ดีกว่าน้องไอซ์ดีกว่าน้องไอซ์นี่เรื่องเด็ดจากราชบุรีเลย
อ่ะชวน
ได้แค่มึงคุณกับผมได้คนละ10 คะแนน10 คะแนนนี่ดีกว่าเรื่องราชบุรีมีเยอะอ่ะมา
เดี๋ยวเขาเรียกอะไรเขาเรียกอะไรเดี๋ยวเขาเรียกอะไร
อะไร
ตลกหมูกระทะ
หลงหมูกระทะ
มึงกลับไปแดกที่ราชบุรีเลย
นี่เรื่องนี้ดีกว่า ท่านผู้ชมครับหายใจลึกๆครับ เตรียมหาอุจจาระพังพูกันเลย
ไม่ถึงขนาดนั้นครับ
ครับผม
มันเป็นเรื่องจริง เรื่องจริงครับ วันนั้นผมไปแสดงลิเกที่กาญจนบุรีครับ ผมก็ถามว่า วัดท่าล้ออยู่ที่ไหน เขาก็บอกว่า ตรงไปเลย อยู่ซ้ายมือ พอถึงซ้ายปุ๊บ ถึงวัดเลย ผมก็ถามลุงคนนั้น ลุงนี่วัดท่าล้อไปไหน ยิ่งขี่ก็ยิ่งเลย ลุงก็บอกว่ายูเทิร์นกลับยูเทิร์นกลับแล้วก็วนกลับมาอีกทีหนึ่งแล้วก็เลี้ยวซ้ายก็ปรากฏว่าที่เดิม
ภาษาอะไรยิ่งกี่
ลุงคนนี้ก็เปิดกระจกมาเขาก็บอกว่า เออเชื่อลุงเออไปทางนั้นเลย ผมก็หันไปหาลุงเลย หันปุ๊บผมตกกระจายเลย
ทำไมฮะ
เฮ้ย ทำไมลุงหน้าเขียวขนาดนั้นล่ะ ลุงหน้าเขียวปี๋เลย ผมก็แปลกใจ ผมก็ปิดกระจกปุ๊บ ลุงก็ขี่รถมอไซค์เลยไป ผมขี่ตามไปเลย ผมบอกลุงจอดก่อน ผมถามอะไรลุงหน่อยเถอะ ผมแปลกใจว่าทำไมหน้าลุงถึงเขียวขนาดนี้ เขาว่า อ๋อ ที่หน้าลุงเขียวอ่ะ ลุงเป็นอะไรรู้ไหม เป็นอะไรครับลุง ก็ลุงเป็นกบเคโล
มึงกลับราชบุรีมึงเลยนะ อย่ามาให้กูเห็นหน้านะ
เฮ้ย ถึงมันไม่ฮาแต่มันก็ได้หล่อ
ได้หรอถูกต้อง
นี่เด็กผมดีกว่าฮะเด็กสร้างผมดีกว่านี่
อันนี้ดูเลย
สมพล
สมพลนี่ครับเนี่ย
เชิญ
ได้รับการสั่งสอนมาจากพรหมินทร์อีกครั้งหนึ่งครับ
ครับผม
เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงครับท่านผู้ชม
เชิญเลยครับ
คือว่า ไม่ใช่เรื่องนก ไม่ใช่เรื่องแมวเรื่องหนูครับ
ครับ
เรื่องนี้เป็นเรื่องคนตาบอดไปทานอาหารที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งนะครับ
ครับ
ฮะ
ร้านอาหารแห่งนี้เป็นร้านอาหารที่ธรรมดามากครับ เจ้าของร้านเป็นคนเสิร์ฟเอง
อ๋อ
เพราะว่าเจ้าของร้านเป็นคนเสิร์ฟ เมียเป็นคนทำอาหารเป็นแม่ครัว
ก็ดีจะได้ไม่ต้องจ้างใคร
คนตาบอดคนนี้มาทานอาหารก็นั่งลงที่โต๊ะ
ครับ
เจ้าของร้านก็เอาเมนูมายื่นให้ คนตาบอดบอกว่าขอโทษครับ ผมตาบอดมองไม่เห็นครับ ก็เลยบอกว่าเอาช้อนของคนที่ทานอาหารสักครู่นี้เอามาให้ผมได้ไหมครับ
ช้อนนี้กินแล้วเหรอ
ครับผม จากนั้นเจ้าของร้านก็เอาช้อนมาให้ คนตาบอดก็หยิบมาแล้วก็ดม เต็มที่เลยครับ
อืม
แล้วเขาก็สั่งอาหาร ตามที่เขาได้ดมไว้
เขารู้
สั่ง หมูผัดน้ำมันหอยใส่เห็ดใส่มะเขือเทศด้วยราดข้าว
เฮ้ย นี่ดมช้อนนี่รู้เลยว่าคนก่อนข้างหน้าจะกินอะไรไป
ใช่ครับ
โอ้โหมี
เจ้าของร้านสงสัยกลับไปหาเมียในห้องครัว
พรสวรรค์จมูกดีมาก
ว่าคนเมื่อกี้เขาสั่งอะไร
อืม
สั่งหมูผัดน้ำมันหอย ใส่มะเขือเทศราดข้าวด้วย
ครับ
ครับผม จากนั้นแม่ครัวเมียเขาชื่อสมศรี
ครับ
แม่ครัวเมียเขาชื่อสมศรีเขาเลยทำมาให้
โอ้
อีกอาทิตย์หนึ่งผ่านมา ชายตาบอดมาอีกครับ
เอามากินอีก
มากินอีก
อืม
มากินอีกนั่งที่เดิม เจ้าของร้านเดินมาเอาเมนูยื่นให้ชายตาบอดบอกว่าจำผมไม่ได้เหรอครับ ผมที่ตาบอด
โอ้
ออกเจ้าของร้านก็เลยไปหย
เจ้าของร้านลืมิ
บเอาช้อนของคนที่กินล่าสุดมาให้
อืม
พอ คนตาบอดดม เต็มที่ก็สั่งอีกครับ
อ่า อืม
ข้าวผัดกะเพราไข่ดาว
เฮ้ย
เจ้าของร้านตกใจนึกในใจเลย
ดมช้อนนี่สามารถจะรู้เลยว่าคนก่อนหน้ากินอะไรไป
ครับ
โอ้ไม่ธรรมดา
ก็รีบเข้าไปหาเมียสมศรีในครัว
เออ
ให้รีบทำข้าวผัดกะเพราแล้วก็คุยกับเมียว่าเนี่ยคนตาบอดสั่งตรงอีกแล้ว
เออ
อาทิตย์ที่3จากนี้เจ้าของร้านอยากจะลองครับ อยากจะแกล้งคนตาบอด
จะทดสอบดู
เจอคนตาบอดมานั่งอีกเจ้าของร้านก็รีบเลย
จมูกดีจริงเปล่า
เข้าไปในห้องครัวเลย
เออ
ไปเอาช้อน สั่งเลยเอาช้อนให้เมียไป บอกเมียนะ
ให้เมียทำไม
ให้เมียไป บอกว่าไม่ได้หยาบนะครับ
สมศรีเออ
ให้เมีย เอาไปถูกางเกงในที่กำลังซักของตัวเองอ่ะ
เออ
ถูให้เต็มที่เลย เดี๋ยวพี่จะแกล้งคนตาบอดซะหน่อย
อืม
เมียก็ไปถูกางเกงในของตัวเองที่กำลังจะซัก เอาไปให้คนตาบอด เจ้าของร้านก็ไปให้คนตาบอดปุ๊บ เจ้าของคนตาบอดก็สูดเข้าไปเต็มที่เลยครับ คนตาบอดก็บอกฮะ สมศรีอยู่ที่ร้านนี้ด้วยเหรอ
นี่มันจำกลิ่นสมศรีได้
จมูกดีคนตาบอด
ครับผม
คือสรุปว่าสมศรีมีอะไรกันกับคนตาบอดใช่ไหม
สงสัยจะเป็นอย่างนั้นครับ
เออนะ
สมศรีได้เป็นเมียเก่าไอ้ตาบอดแน่เลย
ใช่ไหมครับ
อ่ะคุณบุญส่งเขาขอแก้ตัวฮะ
เรื่องมันเรื่อง
อ่า
ผมไม่ได้ขอแก้ตัวเพราะว่าเรื่องที่เล่าไปที่แรกก็มันเป็นเรื่องจริงไง
เรื่องงูเป็นเรื่องจริงฮะ
อ๋อ
เป็นเรื่องจริงไปโดนแหมเกือบโดนงูกัดเลยแต่นี่เรื่องนี้เลย มีผู้หญิงคนหนึ่งคุณนายแต่ว่ายังไม่ได้แก่มากยังสาวอยู่
ครับ ครับผม
ไปซื้อแหวนเพชรไงจะไปซื้อแหวนเพชร
อืม
ก็ไปที่ร้านขายแหวนเพชรคนขายก็ยังหนุ่มอยู่เลยยังหล่ออยู่นะ
ฮะ
<coughs> ขอดูแหวนเพชรพนักงานขายแหวนเพชรก็ส่งแหวนเพชรให้บังเอิญว่าอีช่วงที่ส่งให้เนี่ยแหวนเพชรมันตกไง
เออ
มันตกไปคุณนายก็ ก้มลงเก็บแหวนเพชรในจังหวะที่ก้มหยิบแหวนเพชรเนี่ยเผลอตดมาคุณนายอายมากเลย
ครับผม อ้าว
หยิบ
อายทำไมอ่ะ
อายดิมันเผลอตดเข้าไปไง หยิบแหวนเพชรขึ้นมาส่งให้พนักงานแล้วถามว่าราคาเท่าไหร่
ถามว่า อืม
พนักงานหนุ่มตอบมาคุณนายแค่เห็นยังตดเลยถ้ารู้ราคาไม่ขี้แตกเลยนะครับคุณนาย
ครับ
ครับผม
แค่นี้ใช่ไหม
แค่นี้ครับผม
จริงๆแล้วมันไม่ได้ตั้งใจตดมันคนเรามันเผลอไปไงครับผม
มันเถอะไง
เออ
ครับผมลานะครับ
อ่ะ ผลงานเพลงตดแตกเผลอเปิดมาเลย
จะบ้าหรือไงไม่ใช่
เพลงหมดยังฮะที่ขอไว้หมดแล้วใช่ไหม
งูในชักโครกไหมครับ
เอาคุณบอกเพลงอะไรไว้บอกไหมมีใครขอเพลง
ไม่มีแล้ว
รักเธอที่สุด
อะไรไหมครับ